สวัสดีครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากับ ยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับวันนี้ แวะมาดูนะครับทำเล ร้านอาหารที่ดาวดินได้ทำการเซ้งมานะครับซึ่งจะเริ่มเปิดขายกิจการวันแรกนะครับ หก มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม อันนี้เป็น บริเวณนะครับ ที่ดาวดินได้เซ้งนะครับ ให้ดูรอบๆนะครับเป็น อยู่ ติดถนนนะครับผมด้านในนู่นนะครับ ขับตรงไปนู่นก็จะเป็นหอพักนักศึกษาแล้วก็บุคลากรนะครับผมของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้า ลาดกระบังนะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตลาดนัดนะครับ ร้านอาหารที่ดาวดินเซ้งนะครับจะอยู่ในเข้าไปด้านในเนี่ยครับอยู่ใน ครัวรสนิยมนี่นะครับเข้าไปนี่เลยนะครับอันนี้เป็นศูนย์อาหารนะครับที่เขาเรียกว่าครัวรสนิยมนะครับก็จะมีอยู่สิบร้านนะครับแล้วก็ ดาวดินก็เซ้งก็เป็นหนึ่งในสิบร้านนะครับที่อยู่ด้านในนี้นะครับผมเป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับ ซึ่งส่วนตัวนี้ก็คือเป็นตลาดนะครับ เข้าไปก็ลึกอยู่เหมือนกันนะครับประมาณสามกิโลเมตรก็จะมี ร้านขายอาหารร้าน น้ำปั่นหรือทุกอย่างเลยนะครับผมมีชาบูหมูกระทะอะไรอยู่ด้านในหมดเลยนะครับ นะครับส่วนตรงด้านนี้คือเป็นด้านนอกนะครับออกไปมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับผม เป็น สถานที่เรียนนะครับเป็นอาคารเรียนนะครับต่างๆแล้วก็จะออกไปถนนเจ้าคุณทหารแล้วก็ถนนร่มเกล้านะครับคือตรงไปทางนี้ ซึ่งในนี้ก็คือเข้าออกทางเดียวนะครับผมสำหรับหอพักนักศึกษานะครับก็จะเข้าไปด้านในนู่นนะครับผมนี่เข้าไปด้านในนู่นเข้าออกทางเดียวเลยนะครับ ดังนั้นทุกคนที่จะเข้าไปหอพักนักศึกษา รวมทั้งบุคลากรนะครับก็จะผ่านเส้นนี้เส้นเดียวเท่านั้นนะครับผม ซึ่งด้านในก็เป็นหอพักนักศึกษาเยอะมากเลยนะครับหลายตึกหลายอาคารหลายชั้นนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นทำเลนะครับที่ ดาวดินทำการเซ้งนะครับผมให้ดู บรรยากาศนะครับ นี่ครับเป็นตลาดส่วนตรงนั้นคือตลาดเยอะมากเลยของขาย นะครับเป็นทั้งร้านอาหารแล้วก็ตลาดนัด อันนี้ครัวรสนิยมนะครับที่ดาวดินได้ทำการเซ้ง อันนี้ทางเข้า ช่วงนี้ก็ยังปิดเทอมอยู่นะครับ มหาวิทยาลัยเปิดวันที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ นี่นะครับ ศูนย์อาหารที่ดาวดินได้เซ้งชื่อว่านะครับครัวรสนิยมนะครับเป็นศูนย์อาหารซึ่งภายในจะมี ร้านอาหารอยู่ทั้งหมดสิบร้านนะครับ นี่นะครับถ้ามองเห็นนะครับก็คือ จากทางเข้าไปเลยนะครับนี่อันนี้ทางเข้านะครับด้านหน้าเลยริมถนน ริมถนน ตรงนี้นะครับ ก็จะมองเห็นร้านนะครับตรงที่ไลน์แมนตรงนี้นะครับผู้ชายคนนี้นั่งอยู่นี่นะครับ มองทะลุไปก็จะเป็น ร้านอาหารตามสั่งชื่อว่า CHEPกุ้งซิ่งนะครับที่ดาวดินได้ทำการเซ้งนะครับ อยู่ในศูนย์อาหาร ครัวรสนิยมนี่เลยนะครับ ก็ ดาวดินมองว่าเป็นทำเลที่ดีนะครับเพราะว่าทุกท่านเวลามองเวลาเดินผ่านนะครับนักศึกษาเดินผ่านนะครับนี่หรือว่า คนทั่วไปเดินผ่านถ้ามองเข้าไปปุ๊บก็จะเห็น ร้านของเราเลยนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ไม่ทำยังไม่ทำการเปิดไฟนะเดี๋ยวจะทำการเปิดไฟก็จะ ทำให้เป็นจุดสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับเผื่อนักศึกษามองผ่านก็จะได้ เห็นร้านของเรานะครับนี่ครับร้านสีแดงนี่นะครับ CHEPกุ้งซิ่งนี่คือร้านตรงนี้เลยนะครับนี่ มองเข้าไปตรงนี้เลยนะครับนี่ นี่ครับตรงนี้มองเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมองเห็น วันนี้ก็มาเช็คความเรียบร้อยนะครับเตรียมความพร้อมที่จะ เปิดให้บริการวันที่หกมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับเข้ามาอุดหนุนกันได้นะครับผมเป็น ร้านอาหารตามสั่งก็จะเป็นพวกผัดกะเพรานะครับผัดพริกแกงนะครับข้าวผัดนะครับ มีทั้งหมูเนื้อนะครับผมแล้วก็เป็นแบบทะเลซีฟู้ดนี่เราก็มีให้บริการนะครับ สำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับก็ขอตัว ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ บริเวณ รอบๆนะครับ วันนี้ก็มี Family Mart แล้วก็มีเซเว่นนะครับ ซื้อของซื้ออะไรก็ง่ายครับ